สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ผลเลือดตาแทบกระเด็น หก ราศีนี้ผ่านพ้นจุดตกอับ คลิปนี้นะคะมาเปิดดวงของคน หก ราศีที่จะได้พ้นจุดพีคของการตกต่ำสักทีหนึ่งค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ด้านล่างค่ะ หากใครมองไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคนดวงดี หก ราศีมีเกณฑ์ดวงเปลี่ยนแปลงตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะคะ เนื่องจากวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ ดาวเกตย้ายราศีส่งผลทันทีถึงท่านทั้ง หก ราศีค่ะ มีเกณฑ์ว่าดวงชะตาเปลี่ยนแปลง โยกย้ายเป็นผลทันทีเลยนะคะ สำหรับ หก ราศีที่ว่าก็คือ ราศีแรก ท่านที่เกิดในราศีตุล ราศีที่สองก็คือ ท่านที่เกิดในราศีธนู ราศีที่สามคือ ท่านที่เกิดในราศีกุม ราศีที่สี่คือ ท่านที่เกิดในราศีเมษ ราศีที่ห้าคือ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ และส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีสิงห์นั่นเองค่ะ สำหรับดวงของคนทั้งหกราศีนะคะ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเลยค่ะ เพราะว่าดวงชะตาของพวกท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายโดยทันทีนะคะ เนื่องจากดาวเกตมีการโยกย้ายในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคนทั้งหกราศีดวงดีส่งให้ฟื้นจากความตกต่ำ เรื่องที่เคยร้ายจะเปลี่ยนพลันเป็นดีที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นคนทั้งหกราศีเตรียมตัวเตรียมใจต้อนรับข่าวดีนี้กันได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าถึงฤดูกาลแห่งการโยกย้ายและเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น ช่วงนี้ขอแนะนำให้หมั่นสร้างบุญ แล้วจะดีไม่มีตกอับค่ะ ด้วยอิทธิพลของดาวเกตจะส่งผลถึงความก้าวหน้า ก้าวไกล ในสิ่งที่หวัง สิ่งที่ปรารถนา ในช่วงเวลาประมาณ สอง เดือนกว่าๆนับจากนี้ ให้บูชาดวงประจำตัว หรือบอกกล่าวเทพประจำตัว เทวดาประจำตัว ในสิ่งที่หวัง สิ่งที่ฝัน แล้วสิ่งนั้นจะเป็นจริงสมดังปรารถนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ทำงานเกี่ยวกับการด้านสื่อสาร แดนไกล ต่างชาติต่างภาษา ขายของออนไลน์ ธุรกิจออนไลน์ หรือว่าสิ่งสมัยใหม่ ซึ่งเกี่ยวพันกับดาวพระเกต อีกแง่มุมโดยตรง ก็จะเป็นช่วงที่ขาขึ้นมากๆแบบสุดๆ ขายดี ออเดอร์เพียบ จากนี้ไปมีแต่รวยและรวยเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนหกราศีที่มีเกณฑ์พ้นเลือดตาแทบกระเด็น ผ่านพ้นจุดตกอับกันแล้วนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ